เชิญทางนี้ค่ะเชิญ
ผม
ค่ะท่านค่ะตรงนี้ค่ะคุณเป็นบริการรักษาความปลอดภัยให้ฉัน
ครับ
<coughs> สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่านฉันเทศมนตรีหญิงแคทเธอรีน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเปิดงานที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะฉันในฐานะที่เป็นนายกเทศมนตรีหญิงแห่งสาธารณรัฐรัฐธงวันนี้มาเปิดงานตัดริบบิ้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฉันก็จะขออนุญาตตัดริบบิ้นเปิดงานค่ะ โอ้ตัวตีค่ะว่าตัดริบบิ้นไม่ได้ว่าตัดเสียก มันไม่เข้านะคะ ขอบคุณค่ะ
เทศมนตรีครับ
ค่ะ
ท่านมีแนวทางการแก้ไขปัญหาเด็กเป็นเหาและมดแดงรวมตัวกันขับไล่แม่เป้งยังไงบ้างครับ
ขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะคะดิฉันขออนุญาตเสนอแนวทางการแก้ปัญหาเด็กเป็นเหานะคะก็คือว่าจะให้เด็กเนี่ยลองไปขึ้นหัวเหาดูให้เหามันมีความรู้สึกเดียวกับเราว่าถ้ามันมาขึ้นหัวเราเราจะรำคาญมันและถ้าเราไปขึ้นหัวมันมันจะรำคาญเราแค่ไหนเอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะ
ผมครับแล้วแนวทางการแก้ปัญหาที่สองล่ะครับ
ส่วนเรื่องที่สองเรื่องของมดแดงขับไล่แม่เป้งนะคะก็ตอนนี้ดิฉันได้มีโอกาสเข้าไปในรังมดแดงแล้วก็ไปทำการเจรจาไกล่เกลี่ยประนีประนอมก็ตอนนี้เหตุการณ์ก็สงบลงแล้ว
ขอบคุณมากครับท่านขอบคุณครับ
อนุญาตค่ะท่านนายกเทศมนตรี
อ๋อค่ะ
ขออนุญาตร้องเรียนค่ะ
ร้องเรียนเรื่องอะไรคะ
พอดี F ของมาไม่ตรงปกเลย ดิฉัน F พัดลมมาดูสิท่าน ได้พัด F กางเกงใน ได้กางเกงนอก
วูกางเกงนอกจริงๆด้วยนะคะเนี่ย
ดิฉันก็มีเรื่องแจ้งค่ะ
ฮะ
พอดีสั่งของทางมือถือมามีแล้วมีลิงก์ส่งมาก็เลยกดเข้าไปเงินในบัญชีหายหมดเลยค่ะ
โอ้ดูดเงินทางบัญชีเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ครับช่วยด้วยครับ
ช่วยด้วยนะคะ ช่วยด้วยนะคะ เงินในบัญชีหมดเลยค่ะ ไม่เหลือเลยค่ะ
ช่วยด้วยค่ะ
ท่านครับช่วยด้วยครับ
ใจเย็นๆนะคะทุกท่านคะใจเย็นๆค่ะเราจะช่วยทุกคนไปพร้อมๆกันนะคะทุกท่านคะในจังหวัดกาญจนบุรีของเรามีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยเหลือผู้บริโภคที่ถูกเอารัดเอาเปรียบและไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกหลอกในกรณีต่างๆด้วย
เพราะเราคือหน่วยงานที่มีหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาที่ผู้บริโภคกำลังเผชิญในทุกๆเรื่อง ช่วงที่ผ่านมานั้น ทางหน่วยงานประจำจังหวัดกาญจนบุรี สภาองค์กรของผู้บริโภคได้รับเรื่องร้องเรียนมากมาย หนึ่งในปัญหานั้นคือการซื้อขายสินค้าและบริการ
อย่าว่าแต่พวกคุณเลยฉันก็ไปเอฟตู้เย็นมาดูซิสิ่งที่ฉันได้มันตรงปกที่ไหนล่ะ
ท่านก็โดนเหรอ
ท่านก็โดนเหรอ
โดนสิคะปากกดใช่ใจกดโอนอย่างไวเสร็จโจรเลยค่ะ <laughs> แต่ดิฉันก็ร้องเรียนไปแล้วนะคะ
ในโลกที่มีการสั่งซื้อของได้อย่างง่ายดาย โดยไม่เห็นตัวสินค้าจริงมาก่อน ย่อมมีความเสี่ยงจนทำให้ผู้บริโภคที่หลงเชื่อได้รับผลกระทบจากการได้สินค้าที่มีคุณภาพไม่ตรงปก เสียงของผู้บริโภคที่มากมายในแต่ละวันทำให้สะท้อนถึงความสำคัญของการมีหน่วยงานที่จะสามารถช่วยเหลือได้ โดยหน่วยงานประจำจังหวัดกาญจนบุรี สภาองค์กรของผู้บริโภค พร้อมให้ความช่วยเหลือทุกท่าน เพื่อแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน เพราะนอกจากการดำเนินการช่วยเหลือแล้ว ยังได้จัดกิจกรรมเสริมความรู้ เพื่อให้ผู้บริโภคได้ป้องกันตัวเองจากปัญหาที่เกิดขึ้นควบคู่ไปด้วยค่ะ
แล้วจะต้องทำยังไงครับ
คุณสามารถพิมพ์เข้าไปที่ Facebook หน่วยงานประจำจังหวัดกาญจนบุรี สภาองค์กรของผู้บริโภค ห รือ ไลน์ ไอ ดี แอท คอนซูเมอร์ การ
ทุกครั้งที่มีปัญหาโทรเลย หนึ่งห้าศูนย์สอง เพื่อนผู้บริโภคพร้อมเคลียร์
เยี่ยมเลย
เมื่อนี้เพื่อนเดินเคียงข้าง
ไม่ต้องสู้แบบโดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วพวกเรา
เย้ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ